วันเดือนปีแบบไทย สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคาบนี้เราจะมารู้จักกับวันเดือนปีแบบไทยกันครับ แล้วน้องๆ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมตัวเลขเหมือนกันจึงต้องเขียนต่างกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แก้ว นับอะไรอยู่น่ะ เสียงดังเชียว นับเลขอยู่ค่ะพี่กิ่ง จะนั่งนับไปทำไม น้องงงค่ะ ทำไมตัวเลขอ่านเหมือนกัน ถึงเขียนไม่เหมือนกัน อ๋อ ตัวเลขมันใช้ต่างกัน ก็เลยเขียนไม่เหมือนกัน ไหนพี่กิ่งลองอธิบายให้น้องฟังหน่อยสิ น้องไม่เข้าใจค่ะ การใช้เลขไทยนั้นมีใช้มาตั้งแต่กำเนิดตัวอักษรไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งจะใช้แทนจำนวน ใช้แทนวันในแต่ละวันในสัปดาห์ แทนเดือนแต่ละเดือนในรอบปี และในปัจจุบันมีการใช้เลขอาราบิกแพร่หลาย เมื่อมีโอกาสใช้เลขไทยได้ในเวลาใด คนไทยทุกคนควรใช้เพื่อความภูมิใจในความเป็นไทย ซึ่งเลขไทยมีทั้งหมดสิบตัว ไหนพี่แก้วลองเขียนเลขไทยทั้งสิบตัวให้ดูหน่อยค่ะ ได้สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ้าว ไม่ใช่สิบเหรอคะ ไม่ใช่จ้ะ ถ้าไม่มีศูนย์แล้วจะเขียนเลขสิบได้อย่างไร แล้วเวลานับวันล่ะคะ เขานับวันจันทร์เป็นวันที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะ เขาเริ่มนับกันตั้งแต่วันอาทิตย์จ้ะ และพี่ก็คิดว่า แก้วคงจะนับวันได้ทั้งเจ็ดวันแล้ว ไหนลองนับให้พี่ฟังหน่อยสิ ค่ะ วันที่หนึ่งวันอาทิตย์ วันที่สองวันจันทร์ วันที่สามวันอังคาร วันที่สี่วันพุธ วันที่ห้าวันพฤหัสบดี วันที่หกวันศุกร์ และวันที่เจ็ดวันเสาร์ค่ะ เก่งมากจ้ะน้องพี่ ส่วนเดือนนั้นเราจะนับได้ดังนี้จ้า เดือนที่หนึ่งมกราคม เดือนที่สองกุมภาพันธ์ เดือนที่สามมีนาคม เดือนที่สี่เมษายน เดือนที่ห้าพฤษภาคม เดือนที่หก มิถุนายน เดือนที่เจ็ดกรกฎาคม เดือนที่แปดสิงหาคม เดือนที่เก้ากันยายน เดือนที่สิบตุลาคม เดือนที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน และเดือนที่สิบสองคือธันวาคมจ้า หลังจากที่เราได้รู้จักกับวัน เดือน ปี แบบสากลกันไปแล้ว ต่อมาเรามาดูการอ่านวัน เดือน ปี แบบไทยกันดีกว่าจ้า วิธีเขียนบอก วัน เดือน ปี แบบไทย ดังนี้ เลขตัวแรก หมายถึง วันในหนึ่งสัปดาห์ เริ่มนับวันแรก คือวันอาทิตย์ เลขที่อยู่บนเครื่องหมายไปยานน้อย หมายถึง ข้างขึ้น และเลขที่อยู่ล่างเครื่องหมายไปยานน้อย หมายถึงข้างแรม เลขตัวสุดท้าย หมายถึงเดือน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะจ๊ะ เลขสี่ไปยานน้อย เลขสี่และหนึ่ง ตัวนี้เราอ่านว่า วันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนหนึ่ง ส่วนเลขห้าไปยาน้อย เลขแปด เลขสี่ ตัวเลขพวกนี้เราอ่านว่าพฤหัสบดี แรมแปดค่ำเดือนสี่ อันนี้ดูยากจังเลยนะคะ ใช่แล้วจ้า แต่ถ้าฝึกดูไปเรื่อยๆ ก็จะได้เองจ้า
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้ได้รับความรู้ไปมากมายเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวกันก่อนนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับหลักการเขียนวันเดือนปีแบบไทยได้เลยนะครับ น้องๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นทีสิครับว่าเรามีวิธีเขียนบอกวันเดือนปีแบบไทยอย่างไร วิธีเขียนบอกวันเดือนปีแบบไทยมีหลักการดังนี้ครับ เลขตัวแรกหมายถึงวันในหนึ่งสัปดาห์ เริ่มนับวันแรกคือวันอาทิตย์ เลขที่อยู่บนเครื่องหมายประหยัดน้อย หมายถึงข้างขึ้น และเลขที่อยู่ล่างเครื่องหมายประหยัดน้อย หมายถึงข้างแรม เลขตัวสุดท้าย